คนเกิดวันศุกร์ โดยทั่วไปตามตำราทั้งทางโหราศาสตร์และธรรมะ มักจะถือว่าเป็นผู้ที่มีเสน่ห์อ่อนหวาน แต่ก็มีความมุ่งมั่นในใจลึกๆ ลักษณะเด่นจะมีทั้งเรื่องความคิด จิตใจ และการใช้ชีวิตดังนี้ครับ 1. ลักษณะทั่วไป ใจอ่อน มีเมตตา มักเป็นคนอ่อนโยน รักสวยรักงาม มีความละมุนละไมในการพูดและการกระทำ เสน่ห์แรง เป็นที่ชอบพอของผู้คนรอบข้าง มีวาทศิลป์ รู้จักเลือกถ้อยคำ จึงมักเป็นที่รักของเพื่อนฝูง และคนในสังคม หัวใจรักอิสระ แม้จะดูอ่อนโยน แต่ไม่ชอบถูกบังคับหรือควบคุม ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ มีศิลปะในจิตใจ สนใจเรื่องดนตรี ศิลปะ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความงดงาม ผู้ที่เกิดวันศุกร์มักเป็นผู้มีบุญเกี่ยวกับความอ่อนโยน ความงดงาม และการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่น เป็นผู้ที่เคยทำบุญด้วยการถวายดอกไม้ ธูปเทียน การสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย และชอบสร้างสิ่งงดงามถวายพระพุทธเจ้า จึงส่งผลให้ชาตินี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นที่รัก มีเสน่ห์ในวาจา และเป็นผู้ที่ใครเห็นก็อยากเข้ามาใกล้ อย่างไรก็ตาม คนสุขก็มีบุญคู่กับกิเลสแห่งความเพลินในรูป รส กลิ่น เสียง ถ้าไม่ระวังก็จะหลงไปกับความสุขทางโลกง่าย จึงเป็นผู้ที่ต้องอาศัยการภาวนาและสติเป็นพิเศษ
ธรรมชาติของใจ มีใจละเอียดอ่อน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบความสงบ ไม่ชอบการขัดแย้ง แต่บางครั้งใจอ่อนไหวเกินไปจนทุกข์ได้ง่าย มีความเมตตา แต่ก็มีราคะกำลังแรง ต้องฝึกการละวางจิตบ่อยๆ มักศรัทธาในศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เร็ว มีใจละเอียดอ่อน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบความสงบ ไม่ชอบการขัดแย้ง แต่บางครั้งใจอ่อนไหวเกินไปจนทุกข์ได้ง่าย มีความเมตตาแต่ก็มีราคะกำลังแรง ต้องฝึกการละวางจิตบ่อยๆ มักศรัทธาในศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เร็ว
ด้านความรัก เป็นคนโรแมนติก อ่อนหวาน และต้องการความใส่ใจจากคู่รัก รักเดียวใจเดียว แต่ก็มีคนมาชอบมาก เพราะเสน่ห์แรง หากผิดหวังในความรัก มักจะทุกข์ใจมากกว่าคนอื่น บุญบารมีที่ควรสั่งสม คนเกิดวันศุกร์หากอยากให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ควรเน้นบุญเหล่านี้ 1. บุญด้วยการถวายดอกไม้ น้ำอบ น้ำหอม เพราะเป็นบุญเก่าที่ส่งผลดีต่อชะตา จะช่วยเสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยม 2. บุญด้วยการรักษาศีลเพื่อระงับกิเลสแห่งราคะ โทสะ โมหะ ทำให้ใจสงบมั่นคง 3. บุญด้วยการฟังธรรมและภาวนา จะช่วยให้จิตใจพ้นจากความหลงในความสุขเพียงชั่วคราว 4. บุญด้วยเมตตากรุณา การให้อภัยและการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะทำให้ชีวิตราบรื่น
ด้านการเงิน ใช้เงินเก่ง รักการแต่งตัวและของสวยงาม แต่ก็มีโชคทางการเงิน มักมีคนช่วยเหลือหรือมีโอกาสเข้ามาเสมอ ถ้ารู้จักเก็บออมจะมีฐานะมั่นคงได้ไม่ยาก ความทุกข์จากความรักและความผูกพัน การใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือหมุนเงินเก่งเกินไป ความใจอ่อนที่อาจถูกหลอกง่าย เพราะเชื่อใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เวรกรรมใหม่ แต่เป็นผลสืบมาจากบุญที่ชอบให้ทานโดยไม่เลือก และชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วน ด้านจิตใจและธรรมะ มีจิตใจอ่อนไหวศรัทธาง่าย แต่ก็เชื่อในเรื่องบุญบาป หากมันทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ จะช่วยเสริมเสน่ห์และป้องกันเคราะห์กรรมได้ดี ควรระวังความหลงในรูป รส กลิ่น เสียง เพราะเป็นธรรมชาติของคนสุขที่ชอบความสุขทางโลก บทภาวนาเสริมดวงคนเกิดวันศุกร์ ควรสวดบูชาพระพุทธเจ้าด้วยบทสั้นๆ ที่ทำให้จิตใจผ่องใส เช่น อิติปิโส ภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ สวด9จบก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้าน จะช่วยให้มีเมตตามหานิยม ปลอดภัยและสมหวัง 6. ธรรมะข้อเตือนใจสำหรับคนสุข ความงามและความรักในโลกนี้เปรียบเสมือนดอกไม้หอมที่บานชั่วครู่ หากมวลหลงเพลิดเพลินไป ก็จะร่วงโรยไปพร้อมกับดอกไม้นั้น แต่หากใช้ความงามและความรักไปในทางกุศล ย่อมกลายเป็นสะพานให้ข้ามไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ดังนั้นคนสุขจึงควรใช้เสน่ห์และเมตตาของตนเองในการสร้างบุญ ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ไม่ใช่เพียงแค่หาความสุขเพื่อตนเอง โดยสรุป คนเกิดวันศุกร์คือผู้ที่มีบุญบารมีด้านเสน่ห์ เมตตาและความงาม หากดำรงชีวิตด้วยสติ รู้จักวางใจ และทำบุญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถเปลี่ยนความอ่อนไหวให้กลายเป็นความอ่อนโยนที่มั่นคง และเปลี่ยนเสน่ห์ทางโลกให้เป็นบุญบารมีทางธรรมได้
ธรรมะประจำวันศุกร์ 1. พระประจำวันศุกร์ พระพุทธสิหิงค์ปางรำพึง หรือบางตำราว่าปางสมาธิ เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงาม อ่อนช้อย แสดงถึงความละเมียดละไมและเสน่ห์อันประเสริฐ
การบูชาพระประจำวันศุกร์จะช่วยเสริมให้ผู้เกิดวันนี้มีเมตตามหานิยม เจริญในโภคทรัพย์และมีผู้คนเกื้อกูล 2. สีและสิ่งมงคล สีมงคลคือ สีฟ้า สีเขียว สีชมพู ดอกไม้บูชา ดอกกุหลาบ ดอกบัวหลวง ดอกพุธ ของถวายพระ น้ำอบ ดอกไม้หอม เครื่องหอม ธูปเทียนสวยงาม ทิศมงคลคือ ทิศใต้ 3. คาถาบูชาพระประจำวันศุกร์ ปุญญญาณัง ปริตตัญจะ เมตตัญจะ สัพพพทาสถา สัพพโลกัสสะ โชติเมตตาพุทธคุณานุภาเวนะโหตุ เทวตานุกหัง สวด9จบเช้าเย็น จะทำให้เกิดเมตตามหานิยม มีผู้เกื้อหนุน ไม่ขาดคนช่วยเหลือ 4. การทำบุญเสริมดวงวันศุกร์ 1. ถวายดอกไม้หอมและน้ำอบน้ำหอมแด่พระพุทธรูป ส่งเสริมเสน่ห์เมตตาและความราบรื่นในชีวิต 2. ถวายภัตตาหารหรือข้าวตอกดอกไม้ ส่งผลให้ชีวิตมั่นคง มีคนอุปถัมภ์ 3. การปล่อยนก ปล่อยปลา โดยเฉพาะสัตว์ที่ถูกกักขัง ช่วยให้พ้นเคราะห์ พ้นจากความทุกข์ในความรักหรือพันธนาการต่างๆ 4. การทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือเด็กกำพร้า จะช่วยให้ชีวิตมีผู้เมตตาเกื้อกูล ไม่ขาดคนรักใคร่เอ็นดู 5. ข้อควรปฏิบัติในชีวิตประจำวัน รักษาศีลให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจาร เพราะเป็นจุดอ่อนของคนวันศุกร์หมั่นเจริญเมตตาภาวนา เพราะเสน่ห์และความงามแท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปกาย แต่อยู่ที่ใจที่มีเมตตา ใช้เงินอย่างพอดี ไม่ฟุ่มเฟือย ให้รู้จักออมเพื่ออนาคต เวลามีเรื่องทุกข์ใจควรนั่งสมาธิ ฟังธรรม หรือสวดมนต์ จะช่วยให้ใจสงบและไม่เผลอไปตามอารมณ์ 6. อานิสงส์การทำบุญของคนเกิดวันศุกร์ ทำบุญด้วยของหอมจะได้รูปงาม มีกลิ่นกายหอม มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ทำบุญด้วยดอกไม้จะได้ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งชาตินี้และชาติหน้า รักษาศีลจะได้ความสุขสงบ ไม่ตกต่ำด้วยเหตุแห่งกิเลส ภาวนาจะได้ปัญญาสว่างไสว ไม่ตกอยู่ในความมืดแห่งโมหะ 7. ธรรมโอวาทสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ความงามภายนอกไม่ยั่งยืน แต่ความงามแห่งใจจากเมตตาศรัทธาและปัญญา คือสิ่งที่จะสว่างไสวไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้น คนศุกร์ควรเปลี่ยนเสน่ห์ทางโลกให้กลายเป็นบารมีทางธรรม ไม่ยึดติดเพียงความงามชั่วคราว แต่ใช้ความอ่อนโยนและความรักที่มีในใจ สร้างกุศล เกื้อกูลผู้อื่น และเดินไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์
ตำราแห่งบุญคนเกิดวันศุกร์ บทที่ 1 รากเหง้าแห่งบุญ ผู้ที่ถือกำเนิดในวันศุกร์ล้วนมีบุญเก่าที่สั่งสมมาในอดีต เป็นบุญแห่งความงดงาม ความละมุนละไม และความเมตตา เคยถวายดอกไม้หอม น้ำอบ น้ำปรุงแก่พระพุทธองค์ เคยบูชาด้วยเสียงสวด เสียงดนตรี เคยสร้างศิลปกรรมอันงดงามถวายแด่วัดวาอาราม บุญเหล่านี้ส่งผลให้ชาติปัจจุบันเป็นผู้มีเสน่ห์ มีความรักในความงาม และมักมีผู้คนเมตตาเอ็นดู ไม่ขาดการเกื้อหนุนจากสังคม แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความงามและความอ่อนไหว ก็เป็นดั่งคมดาบสองคม หากไม่ใช้ให้ถูกทาง ย่อมกลายเป็นทางแห่งทุกข์ บทที่ 2 เงาแห่งกรรม คนเกิดวันศุกร์มักจะทุกข์ในเรื่องความรัก ความผูกพัน และความหลงไหลในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เพราะเป็นผลจากการที่เคยติดในสุขแห่งโลกี เคยห่วงใยในความสวยงาม เคยเพลินในรสแห่งความสุข จนบางครั้งละเลยทางแห่งธรรม ดังนั้น ชาตินี้จึงต้องเรียนรู้ว่า ความงามภายนอกไม่ยั่งยืน เสน่ห์ก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา ความรักหากผูกไว้ด้วยความหลง ย่อมนำทุกข์ แต่หากผูกด้วยเมตตาและปัญญาย่อมเป็นบุญใหญ่ บทที่ 3 ทางออกแห่งใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดอกไม้แม้งดงามเพียงใด สุดท้ายก็โรยรา แต่บุคคลผู้มีจิตงดงาม ย่อมรุ่งเรืองอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น คนศุกร์ควรหมั่นเจริญเมตตาภาวนา แผ่ความรักไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ใจละจากความยึดติดแค่รูปกาย แต่แผ่วางไปถึงจิตใจของผู้อื่น บทที่ 4 บุญที่ควรทำเป็นนิจ 1. บูชาด้วยดอกไม้หอม เสริมเสน่ห์และเมตตา 2. บูชาด้วยน้ำสะอาด น้ำอบ เสริมความผ่องใสในชีวิต 3. ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก สร้างแรงเกื้อกูลในยามตนเองลำบาก
4. สวดมนต์ทุกค่ำวันศุกร์เพื่อตั้งจิตให้สงบก่อนเข้าสู่วันใหม่ 5. สมาทานเมตตาภาวนา ชำระกิเลสและเสริมบารมี บทที่ 5 บทภาวนาประจำวันศุกร์ดอกไม้ ก่อนนอนให้ตั้งจิตสงบแล้วสวดว่า Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, sukhī hontu sabbe sattā แปลว่า ขอให้เราจงเจริญเมตตาอันไม่มีประมาณ แผ่ไปในโลกทั้งปวง ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงสุข เมื่อสวดจบ ให้ระลึกถึงพระคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วน้อมจิตแผ่บุญกุศลไปให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย บทที่ 6 ผลแห่งการปฏิบัติ หากคนศุกร์หมั่นรักษาแนวทางนี้ จะเกิดผลดังนี้ ชีวิตมีผู้เกื้อกูล ไม่ขาดคนเมตตา ความรักราบรื่น ไม่ถูกความหลงนำไปสู่ทุกข์ การเงินมั่นคง ไม่เดือดร้อน จิตใจอ่อนโยน สว่างใส พ้นจากความกังวล และที่สำคัญที่สุด จะค่อยๆ สร้างบารมี เพื่อก้าวสู่ความพ้นทุกข์ ตำรานี้เหมาะสำหรับฟังทุกวันศุกร์เพื่อเตือนสติว่า แท้จริงแล้ว ความงามและเสน่ห์เป็นเพียงประตู แต่ความดีและเมตตาเท่านั้น ที่จะพาชีวิตไปสู่ความสุขแท้จริง
มีคำถามอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพราะคุณอาจเป็นคนช่วยเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้